มันศูนย์ไหมพี่น้อง มื้อนี้พ่อเพิ่นเอาพระเอกมาใหม่
อืม
ผมสิไปแล้ว
สิไปไสอยู่นี่
ระเบียบ
โอ้ยสิไประเบียบ
แม่น
โอ้ย
บ่มัก
เว้าไปทั่วทีปเนาะ
พระเอกอิหยังบุ อ้วนพูนพูนตูดกะงอนเดินบ่รักษาภาพพจน์ไหม
สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ การซ้อมละครเวทีนะครับ ครั้งแรกของทีมงานศิลปินภูไทครับ
ห่วยบ่แม่นเขามาแล้วติลูก
สวัสดีค่ะชื่อจูนนะคะฝาก
น้องจูนครับ
ติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องพี่บินด้วยนะคะ
เขามาพี่ละเขามาหาหมูพี่ลูกนะ
แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมช่องจูนด้วยนะคะ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ เดี๋ยวเข้าไปกดไลค์ไปติดตามครับผม
ค่ะ
นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ การซ้อมละครเวทีครั้งแรกครับ
จากลูกเช่าหน้าหน้าเหล่เหล่ความรู้แค่ปอสี หัวใจมักนอดนตรี มักเสียงลำนออูลอง ตอนยังน้อยหอดใหญ่อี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 มา เอ้ยไอเขา เป็นครูจับปากกาสอนหน้าฉันราชการสี่ใหญ่ วีระพงษ์จับหางไทย เปลี่ยนมาจับตะไก่เลื่อนตัดผมได้ถือเอือละสาว ฟ้าเข้าใจเปิดทางให้แฟนเห็นใจได้อยู่สูง จากบักลำสร้างตะผม จากโลกยา เกิดอยู่เจขันนา มาเป็นโดกยา ปักเจกันใจแฟน จากแสงหิ่งห้อย ลอยลิบหลียามราตรีอ่อนแรง เปลี่ยนเป็นดาวพราวแสงส่องตากายในหัวใจแฟน คือชีวิตของพวกเขาที่เริ่มต้น นะครับ เฮาสิได้เริ่มต้น ชีวิตนำกันเบิด มันอาจจะมีถูกมันอาจจะมีสุขมันอาจจะมีผิดหวัง มันอาจจะสมหวัง มันสลับปะปนกันไป กลัวสิเด่นสิดังได้ หลายปัจจัย มันก็ต้องมีหลายปัจจัย บ่แม่นว่าพอสิเสกให้ดัง บ่แม่นว่าพอสิดังให้ดังได้มือหนึ่งมือเดียวได้ลูก
เมียนอยู่พอตลกหาลังอีประเฮ็ดนานาอยู่คือจังปูนปั้นนี่ล่ะ
ป้าเอ้ยจะมาว่าไปครับแท้ เฮ็ดมาแล้วนาฉันก็ตึงนะคะบ่ได้เหี่ยวขึ้นหนาเธอนะหญิง
มีเยดอน นามีเยโยโคแล้วก็ถึงอีหลีเด้เนาะ
จะไม่ตึงได้ไงคะ หน้าบนนี่ร้อยใหม่นะคะ ส่วนหน้าล่างนี่ไร้หมอนค่ะ
เศร้าเศร้าเศร้าในเอียนนี่กูเหลียวเบิ่งหน้ามึงเหรอกลัวมันยักษ์สดน้ำฮ้อน
เป็นจังได๋นักคนน่ะ
ว่าแต่เจ้าเอิ้นผมมานี่นี่หยัง
ลักษณะมอน
นี่แหละลูกเอ้ยเอาเออเออเอาละเอาละเอาละ บัดนี้พอมีแนวสิเว้าสู่ฟัง คือเดี๋ยวนี้ปัญหาของเฮา เดี๋ยวนี้ มันออกไปหลอกลำทำเพลงบ่ได้ พอเลยว่า สิพาพวกเจ้านี่ ไล่สดกลุ่มปิดคือจะวงอื่นๆเขาจะได้รู้ แมน
พวกหนูก็เห็นดีด้วยคือกันจ้า พวกอื่นน่ะ เขาไล่สดแตกอยู่ตึมตึมอยู่พ่อ พวกหนูก็อยากไล่คือกันจ้าไล่อยู่พ่อ
ไปเลยครับ เฮาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยครับ กระแสในโซเชียลเฮาก็บ่มีสิไปรอดอยู่บ่ครับ มันสิบ่ทุกข์ไปนาติพ่อ
ตลอด
บาอีลูกสาวนี่บอกป้านหัวใจพอ อีกเรื่องหนึ่งเด้อลูกหลานเด้อเดี๋ยวนี้ เฮาสิมี นักร้องดังจากค่ายไงมาเสริมทัพวงพวกเฮา
พ่อจ๋าแล้วผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะพ่อโอ้ยห่า อยู่ซื่อๆนี่เป็นหยังเข้มเข้มนี่เป็นหยังเป็นผู้ย่าผู้หญิงนั่นสิริเส้นแรกนะมึงนี่แม่แล้วมึงบ่อยากหัวอยาก
มีผู้อยู่บนครับ
มีผู้อยู่บนนอครับ
อ้าวบ่เป็นเขามาเนี่ยติลูกถ้าพี่เด้อหลานเด้อเขามาตั้งพี่มาหาหมู่พี่
นี่คือ ลำเพลินกับไอตีนะครับจำเป็น
โอ้ยอีห่านี่ อียุกยุกยุกมันมึงเป็นหยังก่อนเดี๋ยวนี้มึง
อีนี่เว้ย จะไปเอาคนที่ใส่
พ่อบ่ เออเศร้าเศร้าเศร้าลูกเอ้ยนี่คือตีเชนลงลำเพิ่นพงศกร เขาสิมาเสริมทัพวงพวกเฮา เศร้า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 ลูกเอ้ยอันนี้คือตีเชนลงกับลำเพิ่นพงศกร
เฮ้ยทุกคนก็แบบเฮ้ยยีแบบ แบบแบบวุ่นวายครับแล้วพ่อสิบอกเศร้าเนาะ
กระดีกระดากีดเนี่ยค่ะโอ้แต่กระบอกกีดเจ้าแล้วกีดของฉันพอนะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นะครับ
พี่เบิ้มครับ พี่เบิ้มครับ
นี่คือพี่ลำเพลินแล้วก็พี่ตีนะครับ
ห่วยห่วยห่วย
พี่ตี
ว่าแม่นเขามาเนี่ยตีละลูก
มีผู้อยู่เฮือนบ่น้อครับ
เขามาพิจารณาเด้อเขามาหาลูกพี่มา
มีมวลมีมันมีห้านะครับ
เศร้าเศร้า
ฉากอารมณ์กับมีนะครับพี่น้อง
บอก
แล้วก็อันนี้ก็อิมพอไว้อิมพอไว้ไปอิมพอไว้ไปเลยว่าสูสูตูจริงนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทางนี้ก็จะวุ่นวายเนาะทางนั้นเขาก็จะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เศร้าเศร้ากันลูก
เศร้าอย่าต่อแตก
ขี่ผม ไม่เราไม่รอบเด้อ
ห่วย บ่แม่นเขามาเนี่ยตีละลูก
ผมมีคนอยู่เฮือนบ่น้อครับ
หอดระบตีหอด
เออมาทางนี้เด้อเขามาทางนี้
นี่ห่านี่คือเนี่ยตียุบยุบยุบ น้ำเดือด
พ่อพ่อพ่อเศร้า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 
โอ้ยมานั่งก่อนพ่อแล้วประชุมอยู่
อันนี้แหละคือตีเชิญลงลำเพิ่นพงศกร ผู้สิมาเป็นนักร้องเสริมทัพในวงของเฮา แต่ว่าเอาจังสี่เด้อบัดนี้พอสิแบ่งการแบ่งงาน
เหนื่อยมาก
อันส่วนหมอลำผู้ชาย
ใช้พลังเยอะค่ะ
ให้ไปซ้อมลำแล้วให้ไปซอยกันเฮ็ดฉาก ส่วนหมอลำผู้ยิ่ง ให้เขาไปเอาชุดมาสอบ ซ้อมเพื่อเตรียมไว้ แล้วส่วนตีเชิญลงกับลำเพิ่นพงศกรให้ไปเอาชุดลำแล้วไปหาสั่ง ตัดชุดเด้อลูกเด้อ
พระเอกแฟ้มบุญมานะครับ
มันศูนย์ไหมพี่น้องมื้อนี้พอเพิ่นเอาพระเอกมาใหม่
อืม
ผมสิไปแล้ว
สิไปไสอยู่นี่
ระเบียบ
เฮ้ยสิไประเบียบ
แม่
โอ้ย บอกไปทัวร์ทีบเนาะ
หลวงพูนตูดกับงอนเดินบรักษาภาพพจน์แม่งขี้เกียจนอกเกินเนาะ
บอกถึงผู้ใดอยู่เนี่ยพระ
เอาพระเอกไหม
พระเอกไหมโอ้
สองคนคุณน่ะ
ปาด อันนี้อินในบทละครนะครับน้องแฟมบุญมากครับ
ฝติดตามด้วยครับผม อี พี ที่ ห้า วันที่ สิบ นะครับผมฝากซื้อบัตรครับผมมาลุ้นกันว่าเราจะได้แสดงอะไรนะครับรวมถึงพี่บินด้วยเด้อพี่น้อง
ครับ
ฝากผลงานชิ้นแรกชิ้นนี้นะครับบนเวทีศิลปินภูไทยไว้ในเด้อครับ
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ อันนี้พระเอกนุกเกอร์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ผมตอนนี้กำลังซ้อมละครเวทีครับพี่น้อง กับพี่พี่น้องบ่เคยเห็น อ่าอยู่ในวงศิลปินผู้ไทยมาก่อนครับผมกับละครเวทีครับผมครั้งแรกของทีมงานศิลปินผู้ไทยครับ
ครับ สุดยอดครับ
ครับผม
ติดตามพระเอกนุกเกอร์น้ำเด้อครับเด้อ
พี่จูน
Action
มันเสียงดีปันมาคือมีผู้พ่วงใจใหญ่เนาะ
โอ้ยปอบเอ้ยร้องเพลงกันเดือนเพชรจะมาถึงมันก็พวกกันไหนปอบเอ้ย
อันนี้ก็ เป็นทั้งครูก๊อตนะครับ ครูผู้ดูแลนะครับกำกับ การละครเวทีศิลปินภูไทในครั้งนี้นะครับ เวทีชีวิต เวทีศิลปินภูไทนะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับ บุคลากรพระเอกนางเอกของเรานะครับ ได้ร่วมแสดงนะครับ ร่วมแสดงกับทีมงาน
คนดินดำน้ำกระซุม
ห้วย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 จะมาเสียงไหลเขาป้าเขาลงไปจังซั่นอ๋อบัดนี้ฟังแค่ได้ไหม
ผมคือว่าพากันตั้งใจซ้อมแน่เนาะตั้งใจซ้อมดีๆแน่ แม่นอยู่มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือจังบ่มีสมาธิซ้อมแท้มันเป็นจังได
ซ้อมไปก็ไม่ได้ล่ำ ซ้อมไปก็ไม่ได้ล่ำ ไผสิไปอยากซ้อมแล้วพ่อหลอด แม่ละครับ ผมก็ขึ้นขึ้นลูกเกิดละ
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือจังบ่มีสมาธิซ้อมแท้มันเป็นจังได
ซ้อมไปก็ไม่ได้ล่ำ
อันนี้ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ซ้อมไปก็ไม่ได้ล่ำ
ไอ้ขอส้มไหม
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือจังบ่มีสมาธิซ้อมแท้มันเป็นจังได
ห้องของหวยจากของ
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือจังบ่มีสมาธิซ้อมแท้มันเป็นจังได
ซ่อมไปบ่ได้ล่ำ ซ่อมไปบ่ได้ล่ำให้จะไปอยากซ่อมแบบพ่อหลอด แล้วก็
แล้วก็ดึง
จะดึงแรงครับต้องออกนะอ่ะน้องแชมป์แชมป์ไปเดินมาครับแชมป์เดินแบบไปเดินมาเป็นเป็นอะไรนะ อ่ะอ่ะยางยางมาแทนเดินเดินมาเหมือนแทนนกเกอร์ครับ
ใครที่อยากซ้อม
ค่อยๆแบบอันนี้คือคือแค่เราสะกิดเขาก็อยู่แล้วไม่ต้องดึงเลยแล้วก็ อ่ะ อ่ะ
ทำไมเนาะ มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือจังบ่มีสมาธิซ้อมแท้มันเป็นจังได
ซ้อมไปก็ไม่ได้ล่ำไผสิไปอยากซ้อมแล้วพ่อหลอด
แม่นละครับ ผมว่าขึ้นขึ้นนุกเกอร์ละ
ที่นี่
ตั้งแต่พ่อเพิ่นมีพระเอกมาใหม่
ที่นี่แม่ แม่แม่นละครับของอันนี้เนาะ อ่ะเหมือนแบบเขา เขาเขาแม่นละครับกับอันนี้จังอันนี้เนาะ เพื่อเพื่อนว่าเออแม่นละครับ บทว่าไงครับ
แม่นละครับ ผมว่าขึ้นคืนนุกเกอร์ละ
แม่นละครับผมขึ้นขึ้นนกเกิดล่ะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่พอพอเพิ่นได้พระเอกมาใหม่ บทว่าหยังครับ
เขาก็ไปเห็นความสำคัญของเราดอก
เขาก็บ่เห็นความสำคัญของหมู่เฮาดอก
โอเคครับ
โอเคครับ
เราได้เว้า
เอาไม่บอก
เอาไหมครับ
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือจังบ่มีสมาธิสอบแท้มันเป็นจังได
ซ้อมไปก็บ่ได้ล่ำให้สิไปอยากซ้อมละพ่อหลอด
ใจเย็นก่อนไหม แม่นละครับ ผมว่าขึ้นคืนนุกเกอร์ล่ะ ตั้งแต่พ่อเพิ่นมีพระเอกมาใหม่ เขาก็ไปเห็นความสำคัญของเราดอก
ก็พวกเรามันบ่หล่อมันบ่ดัง
เออ
เฮ็ดจั่งใดมันก็คือเก่านั่นล่ะครับ
เป็นตาน้อยใจ
ก็เป็นตาน้อยใจเนาะ แต่เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก ก็ได้แต่ระบายให้กันฟังล่ะเนาะ
อันน้อยใจมันก็น้อยใจนั่นล่ะอ้ายก็คือคือสูนั่นล่ะ แต่ว่าก็ลองพากันมองในแง่ดีเบิ่งติ ลำเพลินกับตีเขาก็เป็นคนมีชื่อเสียง
อ่ะแบบนี้นะครับ อ่าเอาให้ประมาณ อันนี้พูดเสร็จเนาะแล้วก็ไอ้โจอี้เว้า ไอ้โจอี้เว้าแล้ว อ่าไอ้โจอี้เว้าแล้วปุ๊บก็ให้ฟังก็แบบเออ ไปไปนั่งกันใจเย็น เออ แล้วก็อ่ะโอเคครับไอ้ไอ้โจอี้ส่งไหมครับ อันอันมานี่
ก็แม่นละเนาะ
ก็พวกผมมันบ่หล่อมันบ่ดัง เฮ็ดจั่งใดมันก็คือเก่านั่นล่ะครับ
มันก็เป็นตาน้อยใจเนาะอ้าย โอ้ยยังบ่ได้ดอกเขาก็ได้แต่ระบายให้กันฟังอยู่นั่นล่ะ อันน้อยใจมันก็น้อยใจทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าอ้ายว่าคือบ่พากันลองมองในแง่ดี ตีกับลำเพลินเขาก็เป็นนักร้องดังมีชื่อเสียง เขามาซอยวงเรามันก็ดีแล้วล่ะอ้ายว่าน่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ มันก็เป็นคือไอ้บินเว้าได้ล่ะสู คนเฮาน่ะมันคิดในแง่ลบได้จังไดจังไดสักมื้อหนึงมันต้องคิดในแง่ดีได้เด้สู
แม่นล่ะแม่น คิดมากนะ
สมก็อยู่มาโดนบอกสอนน้องดีตัวละเนาะ
มันก็อดคิดบ่ได้นี่ล่ะครับ
ก็บ่ได้ห้ามบ่ให้คิดดอกสูเอ้ยแต่ว่าคิดออกไปแล้วมันดีต่อเจ้าของบ่มันดีต่อวงบ่มันก็บ่ดีต่อไผเอาเวลาดีมาซอยกันสร้างวงให้มันมีชื่อเสียงนั่นไปหยัง
วงมีชื่อเสียง มันก็ดีกับวงหั่นล่ะ มันบ่ได้ดีต่อพวกผมดอก
อีนุกเกอร์ตัวที่ว่าจังซั่นมันก็บ่ถูกเด้ อย่างน้อยก็เห็นใจหัวหน้ามากแหน่ ผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่แหม
โอ้ยโอ้ยจะกูสิได้ตรวจไฟก่อนเนาะ ผู้นั้นก็อกหักมักเขาข้างเดียวทั้งนี้ก็น้อยเนื้อต่ำใจวู้ เป็นไรบ่ล่ะพอก็เป็นตาเล่าผู้เดียวล่ะพ่อ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบตุลานี่เด้อพี่น้อง ครับ
ครับผมจังใดก็ฝากนะครับผมซื้อบัตรนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันซื้อบัตรนะครับ
ครับโหลครับ ครับน้อง
ฝากซื้อเด้อนะซื้อมื้อนี้แหละครับผมกำลัง
ซื้อมื้อนี้ครับ
ครับ
ดีนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ตีกันนะครับ
แบงค์
จะได้เข้ากลุ่มกันครบถ้วนเลยนะครับ
แบงค์ร้อยใหม่ ได้ได้กี่หมื่นครับน้อง
แล้วก็เอ่อ อี พี นี้เป็นงานโชว์ที่ไม่ไม่เคยมีมาก่อนบนเวทีศิลปินภูไท
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าอะไร
ครั้งแรกครับ
น่าจะเป็น
ละคร
ละครเวที
แบบ The Musical
ครับ
เออนะครับผม
ละครเวทีครั้งแรกครับของพวกเรานะครับ
ใช่แล้วก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้บทบาทอะไรนะครับในในวันที่สิบนะครับผม
อ๋ออันนี้คือแบงค์ใหม่หมดเลยใช่ไหม
ครับ ขอบคุณครับตื่น
ตื่นเต้นบ่ไอ
โอเคครับ
เต้นครับ
เนาะ
น้อง
ตื่นเต้น
ครับผมแฟมก็ตื่นเต้นคือกันครับ
โอเคครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ครับครับผมครับน้อง
ับ